ขาวดำ ขาว สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับขาว ขาวกับเจ้าดำท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะครับดำ นะครับเจ้าดำเจ้าขาว อ่าเจ้าดำเจ้าขาวมารับพี่น้อง นะครับ อ่า พาเดินทางนะครับมาหาปู่ธุดงค์กลางป่าด้วยท่านผู้ชมเด้อ นะครับพามารับชมครับงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาครับมาหาปู่โค้งสุดท้าย นะครับเลขขันน้ำมนต์ปูสี่สองนะครับสองโตปูให้อ่าในขันน้ำมนต์พี่น้องสี่สองมาสองสี่ นะครับ อ่าเข้าเข้าสามงวดแล้วท่านผู้ชม นะครับเข้าสามงวดแล้วนะครับผม เข้าสามงวดแล้วท่านผู้ชมตั้งแต่ สองเก้าเก้าสองนะครับหลักกับสี่หกท่านผู้ชม นะครับอันนี้กับสี่สองสองสี่ นะครับอ่า เอามาหอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอ่อมาหาปูเลยนะครับท่านผู้ชมออกปุ๊บมาปั๊บเลยพี่น้องนะครับบ่ต้องรอโดน นะครับอ่า บรรยากาศกระสีครึมๆคือฝนจะตกนะครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู
เออเออ
กรานมัสการเจ้าค่ะปู่
นะครับ
มัน
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด้อพี่น้องเด้อนะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่า นะครับวันนี้เดินทางมากะบ่าวเฒ่าก็มาทำบุญน้ำปูน้ำทำชม ได้โชคได้หมานกับทำบุญต่อนะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้โชคบ่หลายดอกท่านผู้ชม
มันไรกว่าเขาหัวหน้า
<laughs> อ่านะครับมาทำบุญนะครับสาธุบุญบุญกุศลหนุนนำถึง
อ่ากัญชา
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องน้ำสุขูสุคน นับได้มาเฮาก็ทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่โชคบ่หมานหลายดอกพี่น้อง อ่าแต่ว่าก็เฮาก็ทำบุญไปนำ นะครับ อ่าเอารับพรน้ำปูจากหน่อย อ่า
ตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สา
สาธุค่ะ
ธุยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ
รวยๆ เป็นอะไรก็ก็
บุญกุศล อ่านี่งวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ มาหาปูโค้งสุดท้ายเลขขันน้ำมนต์
ก็สามตัวที่เราไทยจับตัวที่
นี่ ถ้าจับเอาพี่น้องมันจะมีมี มีอยู่หาตัวเนาะปูเนาะ หาเก้าแปดสี่สองเลี่ยงกันแต่ว่าปูว่านี่เป็นเลขสามก็ได้เด้อปูว่า นะครับ หาสามแปดสี่สองก็ได้แต่ว่านี่ บ่าวเถาได้เขียนให้ปูเลยว่าอ่ะสี่สองมันอยู่ติดกันสี่สองสองสี่เนาะปูเนาะ อ่าท่านผู้ชมนี่ นะครับสี่สอง นะครับสี่สองมาสองสี่ นะครับ เข้าสามงวดเลยดิเนาะปูเนาะ ตั้งตั้งแต่งวดนั้นปูให้ สองเก้าเจ็ดพี่น้องงวดที่มันออกเก้าสองนะครับปูให้หางเดียว นะครับปูตัดให้แต่เก้าเจ็ด แอ เก้าสองปูบ่ได้
บ่ได้ตัดให้ค่ะ
ตัดให้ปูว่าตัดเอาถ้าตัดเอาก็ได้สองเก้าเก้าสอง และกางวด อ่าสี่หก
ค่ะ
ปูให้สี่หกแปด
สี่หกแปดงวด
อ่าโค้งสุดท้ายเลยปูให้สี่หกแปดนะครับแต่ว่าปูเน้นไปเน้นแต่สี่อ่าเน้นหกแปด
งวดก่อน
สี่หกปูกับว่าตัดเอา
จ้ะ
อ่า แล้วก็งวดที่ผ่านมามาเลขขันน้ำมนต์
อืม
อ่าชุดที่ปูให้บ่เข้าชุดที่ปูให้อยู่ในนี่ท่านผู้ชมนี่ นะครับชุดชุดที่ปูให้นี่พี่น้อง นี่ ล่างเม็ดเดียวสองแปด มาสองหกแล้วปูเนาะ
สองหก
อ่าอันนี้ชุดที่ปูให้
สอง
อันนี้เขาเลขขันน้ำมนต์พี่น้อง เขาเลขขันน้ำมนต์สี่สองมาสองสี่นี่โค้งสุดท้ายมาหาปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้อง นะครับมาหาปู่ก่อน ก่อนมือออกหรือจังใดนี่แหละงวดที่แล้ว นะครับสี่สองมาสองสี่ มาโค้งสุดท้าย อ่ะแต่ชุดที่ปูให้ล่างงวดที่แล้วล่างเม็ดเดียว ชุดสูตรปูเนี่ยบ่เขา นะครับ เอา มามารับชมพี่น้องงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อได้เป็นแนวทางเนาะปูนะเพื่อได้ไปหาหยิบหาจองลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ
เออ จองลอตเตอรี่ไว้ได้
อ่า
ลองเบิ่งเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
<laughs> จองไว้แต่จองไว้เลยบ่ปู
จอง
ลอตเตอรี่ยังท่านได้มาได้ปูให้จองไว้นะ
เอาจองไว้แล้วเนาะ
อ่าเอาได้ระบบปูกันนี่ได้ระบบปูกันนี่
เอา เดี๋ยวแล้ว
ตัวใดละปู
ศูนย์สองหก
เอา
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหกแล้วก็ศูนย์ ห้าสี่
ครับ
เท่านี้ละ
ไออันนี้ให้เป็นชุดหกตัวหรือเป็นชุดสามตัว
สามตัว
สามตัว
แต่มันมีเป็น สองแถว
เป็น เป็นสองหาง
เป็นเป็นสอง
หรือให้หรือให้เขียนหรือให้เขียนคือเกาสี่ปะปู
เขียนเขียนที่ก้อนนะตัวเขียนเป็นสองตัวตัวเบอร์เบอร์หกตัวนะตัวเป็นอันนี้สินะ
อันนี้ไรปู
แล้วสิบอกมาเขียนกัน
ให้เขียนไอ้ศูนย์สองหก
เออ
กับตัวใดอีกปู
ศูนย์ ห้าสี่
ศูนย์สองหกกับศูนย์ห้าสี่
อ่ะ
อ่า
ถ้ามันที่อยู่มันบนกับล่างนะ
ครับ
สองตัวล่างสองตัวบน
ครับ อ่า
เออบนกับมาล่างอยู่ได้นี่แหละ
เอาบริจับให้บปูตัวใด เอฟซี
เออเดี๋ยวสิบอกอยู่มัน
<laughs> เออเอาจะจับตัวใดปูเดี๋ยวผมจึงจะเขียนให้ทีเดียว สามตัวปูจับให้ตัวใดสามตัว
สามตัวก็ไปเลย ห้า ศูนย์นับไปจับแล้วสามตัวก็ไอ้นี่ก็ได้ยังไงเดี๋ยว
มีศูนย์สองหก
อ่า
อ่า กับยังกับปู
หก สี่ศูนย์
อืม
ครับเออเนี่ย
อ่า เดี๋ยวปูหก ที่ปูจะผมเขียนมีศูนย์สองหก
ศูนย์สองหกแล้วก็สี่ห้า
บ่มันศูนย์ห้าสี่ป่ะ
บ่ ศูนย์ศูนย์สองหกแล้วก็สี่ห้า
อ่าศูนย์สองหกแต่กับสี่ห้าให้บ้าวเถาเขียนเลี่ยงกัน
ห้าตัวอ่ะ
อ่าเขียนเลี่ยงกันหาตัว อ่าบาทสามตัวปูจะจับให้ตัวใดปูบัดเนี่ย
จับตัวก็เซ็นนำเลย สองสี่ห้ากับศูนย์หกนั่นแหละ
อ่า
ศูนย์หกศูนย์กันนั่นแหละ
เอาคือหกศูนย์สี่หรือสี่หกบ่บ่เอาดอกบ่ปูหรือจังใด
เอาก็วนอยู่ในนี่แหละ
<laughs> เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนได้อพี่น้องเด้อจังมาเบิ่งว่าปูจะจับให้ตัวใดนะครับผมนี่พี่น้องปูว่าให้เขียนหนึ่งสี่ก่อนศูนย์สองหกแล้วก็สี่ห้าอ่าเอาจับจับให้ตัวใดปูบัตรนี่
ไปไปไปหก หกห้าสี่
อ่า
เออหกห้าสี่เว้ย
<laughs>
สามตัวหกห้าสี่
อ่า หกห้าสี่
อ่า
อ่า
สองตัวศูนย์สองครับ หก หกศูนย์
อ่า
เท่านั้นแหละอะไรตัว
หกห้าสี่
แม่น
อืม หกห้าสี่ สองตัวตัวไหนปู
สองตัวครับ
สองศูนย์ กับหกศูนย์
หกศูนย์หกศูนย์กับสองศูนย์
ครับ
อ่า
อืม
สามตัวบน หกห้าสี่ไว้ครับ
ครับเอาหกห้าสี่พี่น้องและสองตัวล่างมีบปูเหลือเหลือให้ในชุดนี้เลย
สองตัวล่างกายนี่นั่นแหละ
อืม
ศูนย์สองกับศูนย์สองกับมาหกศูนย์
โอ้เอาพี่น้องปูว่าจับในชุดนี้บ่ได้บ่ได้แยกให้นะปูเนาะ
บ่
คืองวดที่แล้วปูแยกล่างให้เม็ดเดียว เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับ อ่ะท่านผู้ชมนะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้องปูจับให้สามตัวก็คือหกห้าสี่ปูว่า อ่าสูตรงวดนี้ปูว่าศูนย์สองหกสี่ห้า นะครับสามตัวหกห้าสี่ นะครับผมกตัดให้น้ำหาสี่หกห้าหกสี่
อ่าบอกเรื่องก็สิกไล่อยู่นะ
อ่าแล้วก็สองศูนย์หกศูนย์ปูว่าตัวใดอีกตัวบัตรเนี่ย
หกศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ก็ได้
<laughs> เออ
ก็อยู่ในนี้
เอานะพี่น้องเนาะสองตัวเน้นคู่ใดล่ะปู อ่า
ไปแล้ว
ครับ
สี่ห้า
สี่ห้าสี่ห้าห้าสี่ ครับผม เน้นสี่ห้านะพี่น้องเนาะอ่า เอา
ลอง
นะครับ
ห้าว่าสัน
อ่า เอา
ห้าว่าลอตเตอรี่
เน้นหาสี่ ลองหกห้าอ่าท่านผู้ชม ผู้ชมอ่า ปูเน้นให้นี่แหละหาสี่พี่น้องหกห้าสี่นะครับตัวร่องหกห้า นะครับถ้าบ่มักที่ปูจับให้ก็จับเอาในนี่ นะครับ อ่า สองศูนย์นะครับหกศูนย์ปูวาถามานี่ก็คือสองศูนย์หกศูนย์ อ่านะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับปู่ธุดงค์กลางป่านะครับเป็นแนวทางพี่น้อง หามักหาชอบนะครับหาได้ไปหาหยิบจับ อ่า ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไว้ก่อน
อีกสามสี่มือก็มาแล้ว
ครับอ่านะครับเลขขันน้ำมนต์ก็จังรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่แหละบ่ปูมั่นใจในชุดนี้
เออนะ
อ่า หกหาซีท่านผู้ชม ปูว่าปูเน้น หาซีตัวเน้น แต่ว่าหาซีนี่มายากเด้อปูเด้อ
เอาว่า
<laughs>
เสียงของคนแล้วมันก็อาจจะยับกันก็ได้
อ่าอ่านะครับหามักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ว่าตามสถิตินี่คือหาซีนี่
หาสี่
มายากเนี่ยนะพี่น้องเนาะ อืม
วนอย่างนี้ล่ะ
วันเอานี่นี่
อืม
อ่าท่านผู้ชมปูว่า
ถ้ามันบ่มาบ่มาหาซีนก็มาหกซีเนี่ยมันอยู่นี่ล่ะ
อ่า ถ้าบ่มักชุดที่ปูจับให้ก็จับเอาในนี่แหละพี่น้องปูจับในนี่ให้นะครับหรือจะมักสี่ศูนย์ อ่า นะครับจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ในชุดนี้แหละ นะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมอืม อืม บรรยากาศเอาเอาเนาะปูเนาะมื้อนี้เนาะ อืม
เอาเราก็ฝนจะตกแต่ว่าผมใส่ยานฝนตกค่ำ
อ่า อ่าฝนคือจะตกท่านผู้ชม เอากระพาเดินทางมาหาปู อ่าพี่น้องต้องงวดนะครับอืม งวดที่แล้วกะเหล็กขันน้ำมันต์ปู สี่สองนะครับมาสองสี่ นะครับอืม
ไปหาจับลอตเตอรี่มาเลยนะ
มักของขาซี
อืม
อ่า
เอาหกห้าสี่ว่าซั่นก็สิละ
ครับ
นี่ล่ะ
อ่า
หาตัวนี่ล่ะ
ครับผม อืมเอาพี่น้องนะครับนี่ละปูเน้นให้แล้วพี่น้อง นะครับถามมักกะ นี่ละชุดนี้ปูว่าสามตัวหกหาซี หาซีหกหาหกซี นะครับสองศูนย์หกศูนย์อ่าแต่ว่าปูเน้นคักๆคือหาซีกับหกหา อ่า นะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นหน้าทาง
สามตัวก็ได้มากก็ได้ไปซับก็ได้ก็ได้มัก ศูนย์สี่ห้าว่าซั่นสามตัวก็ได้ถ้าอยากมักในวันนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
จับในหาตัวนั่นล่ะ
อ่า
ลอตเตอรี่
ครับเอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ